มีผู้หญิงคนเขาเห็นตรงเนี้ย38หญิงลองดูสิ
เห็น38
ตรงเนี้ยลองดูสิเห็นไหม
เดี๋ยวก็
ถ้าเห็นตัวเลขถ้านั่นแล้วก็ ถ้าถูกเนาะก็จะมาทำบุญให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ซื้อชุดไทยให้ อยากได้อะไรก็บอกแล้วกัน นะ ใช่ไหมเลขอะไรดูสิ เนี่ย อันนี้แม่เห็นนะ10
ไม่เห็นอะไรนะคะ
เห็น10เนี่ยเห็น1กับ0
เห็น1กับ0
แต่ตรงนี้ไม่รู้เลขอะไรเลข2เปล่าไม่รู้
เห็น
เห็นเป็นอะไรอะลูกเนี่ย
จริงเห็น25
แม่เห็นเป็นเลข2เนี่ย
ข้างหลัง5ข้างหน้า2
ใช่ไหม
ค่ะ อ๋อข้างบนที่ว่าเห็น10ใช่ไหมคะอ๋อเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
เนี่ย แม่เห็นเป็น10นะ
10เห็นแล้วค่ะ ข้างล่าง25 10กับ25สาธุสาธุขอให้มีโชค
นะ สาธุขอให้มีโชค แม่เห็นแค่อันนั้นนะ
เดี๋ยวมี
ยังไปฉอมก็เสียวใช่ไหม
ขยับ
เดี๋ยวที่มา
โอ้พระแม่
โอ้ได้ตัวอะไรวะ
เยอะแยะไปหมดเลยเอาใหม่เอาใหม่ขออนุญาตเอาใหม่
เดี๋ยวดู
มันเยอะ 2ตัวพอค่ะ
ขออนุ
แม่ไม่โลภมากแม่ขอ2ตัวพอ
โอ้2ตัวไหมคะ
2ตัว14
โอ้โหเลขสวยนะคะ 14ขอ 2ตัวได้2ตัวสาธุสาธุ
14 14 สาธุขอให้มานะคะสาธุ
ขอให้หมานค่ะผีเรือล่ม
สาธุ
ให้โชคให้ลาภมาจากกรุงเทพนะคะ
จ้ะมีโชคมีลาภแล้วก็จะมาทำบุญ จะมาซื้อชุดไทยให้ด้วยถ้ามีโชคมีลาภ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
สาธุสาธุจ้ะ
เต่าหับ
ครับเออใช่เต้าหับ
เอาเตาหับเหรอคะป้า
เขาเรียกเต่าหับถ้ามันปิดหมดอย่าง
เต้าหับเนาะ
เอาปิดหมดแล้วมันจะ
เงี้ย
อืม
ปกติ
แล้ว
หายใจยังไง
ถ้าเต่าธรรมดานี่มันจะเรียบ
มันจะเดินยังไงอ่ะ
ใช่ใช่
มันจะไม่งออย่างนี้
ธรรมดาจะไม่งอ
แล้วมันจะเดินไงอ่ะ
เอาเวลานั้นมันจะเรียบมันก็เดินมันก็กางออกมา
อ๋อไม่ครับเวลานี้มันก็ขึ้น กลางออกอ๋อครับเวลานี้มันก็ปิด
อ๋อกลางออกเองอ๋อ อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋อ
เขาถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
แต่นี่
เหรอ
อ่า
ดูยังไงเนาะเลย
ทำที่อยู่ให้
ใช่ใช่
ไปทำแล้วเป็นตัวเลข
อ๋อเป็นตัวเลขเลยใช่ไหมอืม
งวดก่อนป้าติ๋มตีอ่างน้ำมนต์397เต็มเต็ม97ไม่ต้องเดาเลย
ไม่เดามากอาจจะไปดูอย่างนั้นดีกว่า
ดูอันนู้นเห็นชัดเลยเนาะ
ใช่ ไม่ยากด้วย
อันนี้ไม่ต้องมาคันหาใช่ไหม
ดูนี้ยาก ไม่รู้เขาทำ
เต่าที่บ้านตอนนั้นแตกฮานอยภูอุ้มใช่ไหมยะป้า
อืมอืม
แล้วเลขขึ้นมือเลย4ตัวแตกฮานอย4วันติด
เหรอ โอ้โห
เลขขึ้นมือน้องภูไปอุ้มอย่างเงี้ยเลย
เออเขาเล่นกันยังไงมันเล่นไม่เป็น
แต่ ว่าสารพีครับ
วันนี้นะคะท่านผู้ชมก็อยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็เต่านำโชคนะ
ไม่น่าจะใช่ต้นพิกุล
อ๋อตาตุ่มก็บ้านคุณเองนี่
คะ ซึ่งใช่ค่ะซึ่งได้ใหม่นะคะท่านผู้ชม
ตำบล
เต่างวดที่แล้วนะคะก็มีคนถูกทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมื
อ ม
สุดยอดเฮงเลยนะคะวันนี้หากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินด้วยนะคะ
นี่เตานี้ แปลกไหม
เต่าแปลกไหมนะคะท่านผู้ชมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
เขาเรียก เตาหับนะป้า
เต่าฮับนะคะป้าติ๋มบอกเต่า
เต่าหับเต่าหับ
เตาหับ
ฮับเต่าฮับ
นี่ไงรอยเปิดปิดนะ
มันจะ
อืม
เหมือนกล่องนี้เหรอเปิดปิดเปิดได้
ใช่
เออ
เวลาหัวออกก็อันนี้ก็โผล่ขึ้นมาปึ๊บ
เพิ่งเคยเห็นนี่นะเต่าหับ
เห็นไหม
เคยเห็นตัวจริง <laughs> เคยได้ยินแต่ไม่เคยได้เห็นตัวจริง
เห็นเลขไหม ดูตรง
ปลอดภัยนะคะ วันหลังได้มาอีก เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะป้าติ๋ม
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
บอกพ่อน้องภูมิด้วยนะป้าไปแล้วก็เดินทางอีกไกล
จ้า สวัสดีค่ะ มาจากกรุงเทพนะคะขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะป้าติ๋มนะคะ ก่อนแวะมานิดนึงค่ะผีเรือล่มนะคะวัดเทพชัยมงคล
อยู่กรุงเทพ
กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ
เจริญพรเจริญพรโยม
พอดีว่ามีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะครอบครัวของคุณเปิ้ลได้ฝากปัจจัยมาถวายให้กับหลวงพ่อไว้ใช้ส่วนตัวค่ะสาธุค่ะ
เจริญพรสาธุ สวัสดี ยะถาวะเวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังหิวเมเมหัสสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวา ธนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พระลัง เขาซื้อที่ดินที่ไหน
สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะวันนี้แอดมินก็อยู่ที่ วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้ก็ได้มาถวายปัจจัยนะคะให้หลวงพ่อนะคะหลวงตาลานะคะจากคุณเปิ้ลนะคะได้ฝากแอดมินมาถวายให้ท่านค่ะตอนนี้ก็ได้ถวายเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มีญาติโยมนะคะจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็ได้มาที่วัดวันนี้มาทำบุญนะคะแอดมินก็มาเจอกับทุกท่านสวัสดีค่ะ เห็นบอกว่าอยากเจอแอดมินนานแล้ว
เจอตั้งแต่ครั้งแรกเลยบอกเปิดมาก็มาเจอมาได้โชคกับเขา52
<chuckles> โอ้ดีใจด้วยค่ะ
ก็ติดตามมาเรื่อยๆตอนนี้
โอ้ติดตามมาตลอดเลย
ตั้งแต่
จ้า
งวดที่2เลยถ้าว่าติดตามตั้งแต่25
เออนั่นแหละ เออ
ตอนนี้
ตอนค่ะ
พอได้ก็สมองไม่ค่อยดีลืมไปเรื่อยเลยบอกอยาก
ค่ะ
<chuckles>
มาไม่มีใครพามาเด้อ
อ๋อไม่มีใคร
อ๋อครับวันนี้ก็โชคดี
พามาอยากมาวันนี้
จ้ะดูแต่ก่อนทำงานอยู่กรุงเทพไง
ค่ะ
ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ราชบุรี
อ๋อครับ
ค่ะ
ตอนนี้โรงงานเขาหยุดพักเลยให้ มาอยู่กับหลานที่สุรินทร์เลยให้หลานพามา
ค่ะ ดีใจไหมคะวันนี้เจอ
อ๋อครับ
ดีใจ
แอดมินตัวเป็นๆ
นั่นแหละยังบอกว่า
ดีใจอย่างแรงเลยบอกเจอนัก
บอกน้องสาวว่าวันนี้พวกเราจะเจอตัวจริงไหม
<chuckles>
พูดอยู่ในรถ
อ๋อครับ
อยากเจอ
เขาบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวคนเยอะเดี๋ยวไม่รู้ตัวจริงมาแล้วเปล่าพอลงรถมาได้ยินเสียง ตัวจริงแน่ๆตัวจริง
ดีใจใหญ่เลย
จำแค่
แน่
อ๋อ
เสียงได้ก็รู้ว่า
ๆจำเสียง
ใช่
เป็นแอดมินหญิงนะคะแสดงว่าเสียงเป็นเอกลักษณ์มากคือเจอใครไม่ว่าเขาบอกว่าจำหน้าไม่ได้แต่จำเสียงได้หมดเลยไปซื้อของก็
ได้ นั่นแหละ
พอได้ยินเสียงอ่ะใช่เลย
เหมือนกัน ใช่เลย <chuckles>
ครับ <chuckles>
ก็ดีใจมากๆนะคะที่มีท่านผู้ชมคอยติดตามผลงานแอดมินนะคะยังไงขอฝากผลงานด้วยนะคะขอให้มีโชค
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะเดี๋ยวหญิงไปถ่ายข้างล่างแป๊บนึง
ค่ะ ค่ะ
ตามสบายนะคะ
ขนาดไม่รู้จากทางนะลูกชายแวะถามนู่นถามนี่มา
อ๋อ
ถามมาตลอด
จนถึง
อ๋อ
เลย
ครับ
<chuckles> ไม่รู้ทางเลยใช่ไหม
ตามมาจนมาถึงเนาะ
ค่ะที่แรกเลี้ยวไปทางค่ายทหารฝั่งโน้นนะเขาบอก
จ้ะ
อ๋อ <chuckles>
จะไปเขมรแล้วป้าเขาบอกอ้าวจำได้แล้วชื่อหลวงตาล้านนะ
อา <chuckles>
จำ พอแต่เวลาเขาบอกหวยบอกอะไรนะ เขียนไว้แต่เวลาซื้อลืม
ลืม ลืมเนี่ย
พอหวยออกนึกได้แล้ว
ไม่รู้อะไร
อ๋อครับ
พี่คนนี้ไม่ทนเขาด่า
ทุกทีเลย
มาตามหาวัดจนเจอ
เลย
<chuckles> อยากเจอทั้งพระนัก
บอกพี่จ๋าบอกจะไปเจอคนที่ว่า
คนทำคลิป <chuckles>
พูดเพราะ
ชื่อแอดมินไหมเขาบอก
ค่ะพูดเพราะๆ
ๆนั่นแหละบอก
เสียงแสบแก้วหูไหมคะ <chuckles>
พูดเพราะๆบอกเราจะเจอไหมเขาบอกว่าถ้าคนเยอะไม่รู้คนไหนเป็นคนไหนก็บอก
ค่ะ
เปิดประตูรถลงได้ยินเสียงใช่แล้วใช่แล้ว
อ่า
ได้ยินเสียงไม่ได้เห็น
<laughs>
เฮงครับเฮงเฮงเฮง
หน้าเลย
แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้ตั้งแต่25ของจริงอันนี้ไทยของจริงค่ะ ก็ตอนนั้นนะคะที่แอดมินเห็นกุมารน้อยนะคะตรงนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ไม่รู้เขาคิดยังไงนะคะท่านผู้ชมถึงได้ไปเอามีดมาถากเพื่อขอตัวเลขตรงกลางกุมารเลยนะคะ ภาพกุมารจากที่เคยเห็นชัดตอนนี้คือ ไม่เห็นแล้วค่ะ โดนมีดถากเพื่อขอเลขไปแล้วนะคะแอดมินเสียดายมากๆนะคะ น่าจะไปถากมุมอื่นนะคะท่านผู้ชม ถากตรงกลางตัวตรงมือตรงที่พนมมือด้วยนะคะเพื่อขอเลข ถึงว่าป้าจันถึงบอกว่ากุมารทองไม่ได้อยู่จุดตรงนี้แล้วนะคะตอนนี้ไปอยู่ที่ต้นพอกค่ะ คือมาถากเอามีดถากเพื่อขอเลขตรงกลาง กุมารเลยค่ะท่านผู้ชม น่าจะถากแบบข้างๆหรือตรงไหนบ้างเนาะเสียดายต้นไม้นะคะ เนี่ยโดนถากหมดเลย ถากเพื่อขอเลขถากตรงกลางกุมารด้วย ตรงที่เราเห็นอะ เนี่ยหัวกุมารใช่ไหมคะ อันนี้หัวกุมารอันนี้ท่ามือประนมอันนี้เอนหลังมาที่แอดมินเห็นนะคะใครได้ดูคลิปเก่านะคะแต่มีใครก็ไม่รู้นะคะเอามีดมาถากเพื่อขอตัวเลขค่ะ นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ เสียดายนะคะเสียดายมากๆไม่รู้คิดยังไงนะคะ น่าจะหามุมอื่นก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เห็น351ใช่ไหมเต็ง
ไหน
เนี่ย351ตรงในที่เขาถากนั่นแหละเห็น351หรือเปล่า ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินนะคะ เนี่ย3ตัวเนี่ย ที่เขาถากกันนั่นแหละ เนี่ยค่ะ
8
เหมือน351อ่ะตรงกลาง5นี่1ข้างหน้า3ตรงกลาง
281เนอะ 8
มองเป็นเลขอะไร
8
มองเป็น8เหรอ
281
281 281 381 351เนาะ แล้วแต่มุมมองนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินก็อยู่ที่เรือลำแรกนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็จะมาส่องดูตรงหัวเรือนะคะไหนๆก็มาวัดแล้วนะคะท่านผู้ชมหากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินนะคะ งวดก่อนเห็น322มุมเนี้ยค่ะค่อนข้างชัดเลยตอนดูไม่เห็นไปเห็นตอนตัดคลิปนะคะท่านผู้ชม แต่นี่งวดใหม่นะคะท่านผู้ชมลองดูนะคะว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรจุดหัวเรือค่ะ
มาถามโอ้ 28อยู่ติดกับไอ้แสทิตยาเลยครับ
ครับผม อยู่ตรงนั้นนะครับ
นั่นเลย
เห็นว่าเอ๊ะ ของ
ครับแต่นู่นก็มี
ทางกาบเชิงหรือเปล่า
ใช่
ผมก็เลยถามอย่างนี้นะครับ
อ่า อ่า
แต่ ไม่ครับผมอยากไปที่ว่าบ้านขยองที่ว่าเขาอะไรนะขุดเรือขึ้นมาพายเรือขึ้นมา
อ๋อครับครับงมเรือนี่เขื่อน
โอ้ย
งมเรือจากเขื่อน
ไปทางนู้นเลยแหละพี่ว่างั้นนู่นกาบเชิงเลยครับว่างั้น
ไป อ๋อ
นี่นะคะก็เป็นไม้พายนะคะท่านผู้ชม
60-70 กิโลเหรอครับ
ครับถ้าจากนู่นมาก็ประมาณ 70 กว่ากิโล
เดี๋ยวแอดมินก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ขอให้ท่านผู้ชม
80กิโลครับ
เห็น3ตัวตรงๆ2 ตัวตรงๆนะคะท่านผู้ชมอยากให้
กิโลแต่ถ้านี้ ถ้าไปทางนี้ใกล้มันมีทางลัด
ทุกท่านมีโชคมีลาภร่วมกันค่ะ
แต่ถ้าวิ่งทาง
ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
หลักก็คือมันจะอ้อม มันไกล ไม่เป็นไรแต่กลัวหลงเรา ไปทาง หลักดีกว่า
นั่นแหละ
หากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไร
ทางหลัก
<laughs> สบายกว่า
ก็เม้ นบอกแอดมินด้วยค่ะท่านผู้ชม
แต่ไม่รู้ถนน ช่องโจมตรงนั้นปราสาทก็เสร็จยัง
ก็แบ่งปันโชคให้ท่านผู้ชมท่านอื่นที่
ทำอยู่มั้งเนาะ
ยัง
รับชมไปด้วยกันนะคะที่เขามองไม่เป็นค่ะ
ยัง ทาง ไปออกสังขะใกล้กว่า60กว่ากิโล อย่างนี้ไป60กว่า ใกล้กว่ากันอยู่ ทางก็ง่ายกว่าอันนี้มันติดตรงเขาทำถนน ทางไม่ค่อยดี
เลขสองชัด
ครับเลขสอง
เลขสองชัดเลย
แต่มัน เลขสองแต่มันดูอีกทีก็มันอย่างเงี้ยนะมันสองเหมือนสี่ก็ได้ สี่ ถ้าดูอีกอย่างเป็นสาม สองเป็นสาม สอง จะใกล้เคียง สอง ดูเลขสาม สาม แล้วแต่มุมมอง รูปแปลงที่มือ
นั่นแหละครับ
เอารูปแล้ว
รูปแล้วครับให้เลยครับ
เห็นเลขหรือยังเห็นตรงไหนคะ
ผมเสี่ยงเอาครับ
เสี่ยงเซียมซีเอาได้เลขอะไรคะ
20
20โอ้เลขสวยทีเดียวค่ะ <laughs> มาจากไหนนะคะ
มาจากสแลครับ
มาจากสแลอาทิตยา
ทิตยา
เดินทางมาลงทางมาด้วย
ไม่ครับไม่ได้ลงครับ
ไม่ได้หลง
ไม่ได้ลงก็ว่าเขาบอกว่าค่ายทหารกันเลยว่าต้องลงทาง
อ๋อ อ๋อมาเรื่อยๆเจอพอดีค่ะ ได้แล้วนะคะ20แบ่งปันตัวเลขด้วยนะคะเลขมงคลขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ
โอ้ยสาธุ
<laughs> อยากไปด้วยเลยเนาะ
<laughs>
ครับ
อยากแต่ถูก3ตัวเลยเนาะ2ตัว3ตัวตรงๆ
อ๋อครับครับครับ
ก็เลยหนีแม่บ้านมา
ไม่ครับ
ก็เลยพากัน
แกมาแกบอกว่าอยากเจอ
นี่แหละก็ได้ยินแต่เสียงแว่นได้ยินเสียงนี่
นะครับ
ใส่แว่น
เห็น
<laughs> ได้ยินเสียงก็จำเสียงได้แล้วเนาะดีใจมาเจอ
สวัสดีค่ะครับว่ะ
<laughs> มาแล้วนะคะ <laughs> ได้เจอแอดมินตัวจริง
ได้เจอตัวจริงจริง
แล้วสมใจแล้วครับ
จริงๆค่ะสมใจแล้วอยากเจอวัดอยากเจอแอดมิน
จริงใจอย่างแรงเลย
<laughs> สมใจค่ะ แล้วแต่โชคลาภนะคะหัวเรือไม้พาย
ครับ
หรือเสียงเซียมซี ก็ไม่คิดนะคะว่าจะมาเจอท่านผู้ชมนะคะวันนี้แอดมินก็ดีใจเหมือนกันปลื้มมากๆที่มีคน
จ้า
รับชมช่องรายการ ThaibanTV นะคะ
ชมตลอดเลย
ชมตลอดเลย
ดึกดึกดื่นดื่น
อันนี้เจ้าแม่ตัวนี้
ค่ะ
เจ้าแม่หวยตัวนั้นน่ะ
ใช่ไหมฮะ
อ๋อเจ้าแม่หวย
เขาบอกว่า
ดึกดึกดื่นดื่น
ดูอะไรนักหนาดูแล้วก็จำไม่ได้ไม่ต้องดูเขาบอก
<laughs>
<laughs>
ดูเลย
เขา ได้นะแต่ว่าไม่รู้เวลาซื้อมันนึกไม่ออกเลย
ค่ะ
ครับ ลืม